โทษครับ โอ้ รักกันรักกันรักกัน โอ้ยรักกันรักกัน โอ้
เว้ยเบิ่งเห็นข่อยทาย เอออีหลาสิทายคืออะคือลุงน่ะเออเออเอออาร์ตจะว่ากล้าทาย
มาถ่ายวิดีโออย่าง
เฮ้ย ทายคือลุงนะ
เอาทั้งทายทั้งทายเอา เมลอนเมลอนเมลอนเลย เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ ทำอะไรกันวะ
เจ็บแม่ม แก้มแม่ม โอ้ยนอนสบายแท้
นอนเรื่องโทรศัพท์เนาะ
นอนนอนนอนนี่ นอน หมอนนี่ก็ไม่นอน หมอนนี่ก็ไม่นอน เออเอา เป็นของเพียแล้ว เอา เพียแล้ว
เนอะอีหลาคุยโทรศัพท์ อยากคุยโทรศัพท์นะ โอ้ยเจ้าเบิงท่าทายพี่น้องเบิง
เราได้วิดีโอยัง โอ้ย ไม่ยังเกาะ ไม่ยัง เออโอเคโอเค โอเคเออ โอ้ย โอเค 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 โอเคโอเค